สวัสดีวันนี้ครับผมภารกิจเก็บกู้ วันนี้เก็บมาได้3คันนะครับ อยู่อีกคันหนึ่งอันนี้เป็น เกตเตอร์นะครับแก้เลี้ยนนะครับ850ตัวนี้น้ำหนักประมาณ14ตันต้องมีนะครับใหญ่มาก คันนี้เป็นรถบดล้อยางนะครับ8ล้อนะครับ คันนี้ก็ดึงขึ้นมาเหมือนกันนี่น่าจะประมาณสัก8ตันน่าจะได้ ครับ นี่คันนึงครับอันนี้เป็นหัวลาก วอลโว่นะครับ หัวลากวอลโว่ตอนนี้น่าจะ9ตันกว่า10ตันน่าจะมีนะครับพอแรวิ่งแรจะหนักๆนี่ครับมีวินด้วยโอ้วินลูกเริ่มเลย ใหญ่จัด โอ้อยากได้มากเลยวินเนี่ยลูกใหญ่มากว่าจะเอาให้หมดวันเดียวมันไม่หมดนะครับ <laughs> มันเหลืออีกคันหนึ่งเหลือรถบดอีกคันหนึ่ง ว่าจะเอาให้หมดทั้ง4คันวันนี้ไม่ทันนะครับ
พี่ต้องระวังหน่อยมันจะหมุนใต้หน้า เตอร์ยัง
นี่ก็4 โมงกว่า5 โมงแล้ว
น้ำมันก็เลย
นี่ครับ ซุ้มกำนันเปาก็มาครับนี่ซุ้มกำนันเปา นี่ครับ นี่ครับ สายแบกอีสานใต้ก็มาครับ ครับผม โอเคครับ เจอกันทักทายได้ครับผม ไปกัน